สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวานะครับ พาท่านมาชม พระครูบาหลังย่นนะครับ ชื่อฟังแล้ว ไม่แปลกมะหรือแปลกนะครับ ก็เขาเรียกกันอย่างนี้นะครับว่า เป็นพระพิมพ์ของท่านครูบาศรีวิชัยนะครับ ทำด้วยเนื้อดิน เผานะครับ คล้ายพระเครื่องสกุลลำพูน โดยเป็นพระเครื่องที่ผสมเถ้าอังคาร ของท่านครูบาศรีวิชัยนะครับ ตอนที่ ได้มีการพระราชทานเพลิงศพ ของท่านนะครับที่วัดจามเทวี โดยได้นำดินเถ้าอังคารเนี่ยบริเวณที่ตั้งเมรุชั่วคราวในคราวนั้นนะครับ ก็จะมี ถ้าพอพอรื้อเมรุไปแล้วเนี่ยก็ได้ ทางวัดก็ได้รวบรวมดินแล้วก็เถ้าอังคารที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ เอามา ทำเป็นพระ เนื้อดินเผาชุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็น ดินเถ้าอังคารที่ มี มีพุทธ หมายถึงว่าเป็นของสูงนะครับ ไม่อยากให้เอาไปไว้ปะปนกับ ดินเถ้าอังคารดินอื่นๆนะครับ ก็เลย นำมาทำเป็นพระดีกว่านะครับทำเป็นพระ รูปเหมือนของครูบาศรีวิชัยเนี่ยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดนะครับ โดยที่ สร้างขึ้นเพื่อที่จะหารายได้เนี่ย นำปัจจัยเนี่ยไปสร้าง กู่เขาเรียกกู่ กู่ธาตุหรือ สร้างเป็นเจดีย์เนี่ยนะครับบรรจุอัฐิธาตุของ ท่านครูบาศรีวิชัย ตอนนั้นก็ให้ทำบุญองค์ละหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับหรือห้าสิบสตางค์ก็ได้หรือใครอยากจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับทางวัดก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรตั้งกล่องแล้วก็ วางพระเอาไว้ ใครอยากจะหยิบไปก็ ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ให้ทำบุญโดย ใส่กระป๋องหรือใส่ ใส่ตู้รับบริจาคที่ทางวัดตั้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวัตถุมงคลที่ เจตนาบริสุทธิ์นะครับแล้วก็นำเถ้าอังคารของท่านครูบาศรีวิชัยเนี่ยผสมอยู่ด้วย ประกอบด้วย พระ สกุลลำพูนแตกหักนะครับเช่นพระคงลำพูนพระ รอดนะครับหรือพระ ที่เก้าพิมพ์นิยมของจังหวัดลำพูนเนี่ย ก็เอามาผสมในพระผงเอ้พระเนื้อดินเผาชุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง พระชุดนี้ดินเผาชุดนี้ชาวบ้านก็จะเรียกว่าครูบาหลังย่นนะครับเพราะว่าด้านหลังของพระเนี่ยจะมีรอยเหมือนย่นย่นนะครับ ย่นมากย่นน้อยก็แล้ว ย่นมากย่นน้อยแล้วแต่นะครับเนี่ยนะนะครับแบบเนี้ย เขาก็บอกครูบาหลังย่นหลังย่นนะครับก็ไม่ไม่รู้ย่นแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่ว่า จะย่นมากย่นน้อยแต่ละองค์ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ทางวัดเนี่ยสร้างหลายครั้งด้วยกันนะครับก็มี ตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามแล้วก็รุ่นสุดท้ายเนี่ย นะครับ ก็มีถึงสี่รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยสร้างเมื่อปีสองสี่แปดเก้าถึงสองสี่เก้าหนึ่ง โดยมี ท่านพระครู ประสาทสุตาคมเป็นประธานจัดสร้างนะครับ รุ่นสองรุ่นสามเนี่ยสร้างประมาณปีสองสี่เก้าหกถึงสองพันห้าร้อยห้านะครับมีครูบาทึมพรหมเสโน แต่รุ่นรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยเขาจะเจาะ ใต้ฐานด้วยนะครับซึ่งซึ่ง ในนี้ไม่มีนะครับเขาจะเจาะเนี่ยนะครับ เขาจะเจาะใต้ฐาน แล้วก็บรรจุเส้นเกศาของ ท่านครูบาศรีวิชัยไปลงไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ มีเส้นเกศาบางองค์เนี่ยก็จะมีแต่รู นะครับเพราะว่าคนได้เอาเส้นเกศาออกไป แล้วก็เอาไปบูชาหรือไปบรรจุ อย่างอื่นนะครับแล้วแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมเห็นบางองค์แล้วมีรูเฉยๆไม่มีเส้นเกศาอยู่นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรุ่นปีหนึ่งหนึ่ง ที่จะมี ประทับเครื่องหมายวัดจามเทวีนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็มี อันนี้เป็นรุ่นที่สี่นะครับ เขาจะปั๊ม ปั๊มเนี่ยฮะปั๊ม จะปั๊มว่า จามเทวีลำพูนก็คือวัดจามเทวีนะครับ ที่ ลำพูนนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับว่า แต่ละองค์เป็นยังไงนะครับ สี่องค์แรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับเนื้อหาจะค่อนข้างเก่านะครับเก่ากว่า อีกสององค์เนี่ยจะเป็น รุ่น รุ่นสี่นะครับซึ่ง เนี่ยพิมพ์เนี่ยก็แทบจะเป็น พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ แต่ผมว่าอาจจะมีหลายหลายบล็อกนะครับ ก็แล้วแต่บล็อกไหนที่ กดพิมพ์ไหนซึ่งทางวัดก็ผมว่าทางวัดก็คงจะสร้างต่อเนื่องกันนะครับก็คง แล้วแต่ว่าทางวัดเนี่ยก็คงจะใช้บล็อกเดิม นะครับสร้างตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นสี่ แล้วแต่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนกันบ้างแล้วก็ต้องดูเนื้อหาแล้วก็ดู วิธีการสร้างที่ไม่เหมือนกันนะครับรุ่นแรกก็จะไม่มีปั๊มอะไรเลยแล้วก็จะเป็นหลังที่ค่อนข้างย่นนะครับ รุ่นสองรุ่นสามก็จะมีเจาะรูใต้ฐานนะครับ แล้วก็รุ่นสี่เนี่ยก็จะมีปั๊มจามเทวีลำพูนนะครับอันนี้ก็จำไว้ทางทาง ก็เพื่อนๆก็ได้จดจำนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับสี่รุ่น แล้วก็มีทั้งเนื้อสีเขียวสีดำสีแดงสีเหลือง สีเทาแล้วก็สีขาวนะครับมีครบทุกสี เรียกว่าพระสกุลลำพูนมีสียังไง พระครูบาหลังย่นก็จะมีสีอย่างนั้นนะครับเพราะเขาก็ตั้งใจทำเพราะว่าใช้เนื้อดินใช้ดินที่ลำพูนเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกันกับพระสกุลลำพูนนะครับ องค์ที่มีสีเข้มนะครับขนาดมักจะย่อมกว่าเนี่ยอย่างองค์สีดำเนี่ยนะครับ ขนาดจะดูเล็กกว่านะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเนื้อที่ เผาแล้วเผานานกว่าหรือว่าเป็นเนื้อที่ใกล้ ความร้อนมากกว่า หรือเป็นเนื้อที่ผสม แร่ธาตุแร่อาจจะมีแร่ธาตุมากกว่าเนี่ยการหดตัวก็จะมีมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีความเหี่ยวย่นเนี่ย ก็เรียกครูบาหลังย่น นะครับลองดูนะครับว่าจะเหี่ยวย่นจริงไหม อันนี้ดูรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก พระครูบาหลังย่นเนี่ยก็ราคาไม่สูงนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ มีรอยย่นนะครับอย่างองค์ที่หนึ่งเนี่ย องค์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีรอยย่นย่นองค์ที่สองก็มีรอย แต่องค์ที่สามเนี่ยก็มีบ้างนะครับองค์ที่สี่เนี่ยจะมีการสัมผัสเยอะเนื้อขาวเนี่ยก็ทำให้หลังไม่ค่อยย่นเท่าไหร่นะครับ มาดูด้านหน้าดีกว่านะครับ <coughs> มีพิมพ์ก็มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกันนะครับบางองค์ก็จะมีเส้นน้ำตกที่ฐานนะครับบางองค์ก็ไม่มีนะครับก็คงจะเป็น คนละบล็อกกันนะครับ สี่องค์เนี่ยผมก็เก็บมานานแล้วนะครับเก็บมาตั้งแต่ ยัง สามสี่สิบปีได้แล้วครับ แต่ก็เขาก็สร้างมานานแล้วนะสร้างก่อน สองพันห้าร้อย อีก หรือว่า สร้างต่อเนื่องกันนะครับผมว่าทางวัดคงสร้างต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับ นะครับจะมีเนี่ยบางองค์ก็มีเส้น นี่นะฮะมีเส้น แตกตรงนี้ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็มีองค์นี้มีนะครับ องค์นี้องค์นี้ไม่มี องค์ที่มีไว้ด้วยกัน ผมเก็บจนลืมเลยนะครับ พระชุดนี้ วันนี้เรามาดูพระทางเหนือกันบ้างนะครับ ดูหน้าท่านนะครับ กล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พระเนื้อดินก็บางทีก็มีความแตกต่างกันบ้างนะครับพิมพ์ทรงเนี่ย แล้วก็อาจจะเป็นคนละบล็อกกันด้วยเพราะ คงทำจำนวนมากทีเดียวนะครับพระชุดนี้ พระเนื้อดำนะครับก็อาจจะเล็กกว่านิดนึง พระเนื้อขาว สององค์สององค์หลังนี่ พิมพ์ จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ จะมีเส้นแตกพิมพ์ ที่ฐานเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเหมือนกันนะครับสององค์หลังเนี่ย หน้าตาท่านก็จะมีตานะครับ มีตาข้างหนึ่งที่ชัดๆนะครับ แล้วก็พระเนี่ยคงมีการ สัมผัสเยอะนะครับเพราะว่าบางทีก็ ปะปนกันมา ทางวัดก็สร้างแล้วก็ทำเป็น เหมือนกับสร้างจำนวนมากแล้วก็ก็ เอาไว้กองเอาไว้ปะปนกันก็มีการที่จะเสียดสีกันบ้างนะครับ ก็จะมีความที่จะ ที่ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็มี บางองค์อาจจะมีปีกกว้างกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากการกดพิมพ์เนี่ยก็คงกดด้วยมือนะครับกดด้วยมือคล้ายๆพระ พระลำพูนทั่วไปนะครับที่ที่ใช้มือใช้กดด้วยมือนะครับ ดูด้านหลังนะครับแต่ก่อนนี้ก็พบเยอะนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะคนคงรู้จักกันแล้วก็เก็บกันหมดแล้วแต่ก่อนนี้หาไม่ยากนะครับแต่ก่อนนี้เจอบ่อยๆ แต่มีพิมพ์อื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นไม่ใช่ ไม่ใช่พระ ไม่ใช่ครูบาศรีวิชัยอย่างเดียวนะครับ เป็นทุกแทบทุกหลวงพ่อทางเหนือเนี่ยก็จะสร้างพระลักษณะนี้นะครับ หลายหลวงพ่อด้วยกันหลายท่านครูบาด้วยกันนะครับก็จะสร้าง สร้างเหมือนเป็นอันนี้หลังย่นเนี่ยนะครับ ก็มีย่นมากย่นน้อยนะครับไม่เท่ากัน นะครับวันนี้ก็เลยนำมาให้ท่านชมนะครับเพื่อจะได้ทราบว่าครูบาหลังย่นเนี่ยเป็นอย่างนี้เอง พระครูบาหลังย่น ชื่อก็ ฟังแล้วก็ ดูดีนะครับดูเพราะดี แปลกดีนะครับฟังแล้วแปลกดี ก็ทำให้เป็นที่ คุ้นหู นะครับ ฟังแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็น ชื่อทำให้คนจำง่ายนะครับ มวลสารท่านก็จะมีเหมือนดินผสมผงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมี ลักษณะเป็นอย่างนี้เอง เหมือนพระรอดนะครับเนื้อเนื้อก็จะเป็นแบบพระรอด พระรอดก็จะมีเนื้อเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เรามาดูรุ่นสี่นะครับรุ่นสี่ รุ่นสี่เนี่ยจะดูง่ายเพราะว่า หนึ่งก็คือสร้าง ปีหนึ่งหนึ่งนะครับก็เนื้อจะความแกร่งก็จะน้อยกว่า นะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับการผสมเนื้อเนี่ยใกล้เคียงกัน บางองค์ก็หน้าตาชัดนะครับอย่างองค์นี้นะครับชัดทีเดียว เนี่ยพิมพ์ชัดๆก็จะเห็นหน้าเห็นตาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีลูกประคำนะครับมือ องค์นี้ชัด อันนี้พิมพ์นี้ก็มีเส้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ รุ่นหนึ่ง อันนี้ก็มีอันนี้มีเส้นแตกพิมพ์เหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าคงใช้บล็อกเดียวกันนะครับถึงสี่รุ่น แต่แล้วแต่ว่าจะตรงกันบล็อกไหนแล้วก็ แต่ว่าเพื่อแยกแยะความแตกต่างของของแต่ละรุ่นเนี่ย ก็จะมีการปั๊มนะครับรุ่นสี่ก็จะมีปั๊มแล้วก็ จะมีรอยนิ้วมือกดค่อนข้างชัด นะครับตัวหนังสือก็จะเป็น เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับนี่นะฮะ จามเทวี ลำพูน อันนี้ก็เหมือนกัน จามเทวีลำพูน เนื้อหาของรุ่นสี่ก็จะดูอ่อนกว่านะครับ ดูดูอ่อนกว่า ดูอ่อนกว่ารุ่น ดูอ่อนกว่ารุ่นนี่นะครับ เอาที่ย่นย่นดีกว่า เห็นเห็นชัดดี นะครับเนื้อหาของ ของรุ่นสี่เนี่ยก็จะดูดูอ่อนกว่าเห็นไหมฮะดูอ่อนกว่ารุ่น รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นครูบาหลังย่นจริงๆเลยนะครับ มีอัตลักษณ์เป็นหลังย่น แต่รุ่นสี่เนี่ยไม่ย่นแล้วนะครับแล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะใหม่กว่า แล้วก็อาจจะมีรอยนิ้วมือนะครับอย่างเช่นองค์องค์ทางขวาเนี่ย องค์ทางขวาเนี่ยมีรอยนิ้วมือยังชัดๆอยู่เลยนะครับการสัมผัสก็ยังไม่มากนะครับ การปั๊มอะไรก็ยัง คมชัดแต่ว่ารุ่นหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างจะเห็นว่าความเก่ามีมากกว่านะครับ ครับวันนี้ก็ ให้ท่านชมนะครับเป็นสังเขป โอกาสหน้าถ้าท่านไปเจอที่ไหนเนี่ยท่านจะได้ เช่าหาเก็บไว้นะครับว่านี่แหละ ครูบาศรีวิชัยหลังย่น ที่ เขาพูดถึงกันนะครับแล้วก็ มีผสมเถ้าอังคารของท่านครูบาศรีวิชัยเราไม่มี เราอาจจะไม่อยากจะเช่าเหรียญของท่านที่ราคาสูงมากนะครับเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย ก็เช่าพระรุ่นนี้ไปนะครับก็เท่ากับเราได้ ได้วัตถุมงคลของท่านครูบาศรีวิชัยนะครับที่มีเถ้าอังคารของท่านผสมอยู่ด้วยเอาไว้เคารพบูชาขึ้นคอได้นะครับพุทธคุณก็มีพุทธคุณเนี่ยเขาบอกว่าดีทางแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ค่าบูชาก็ หลักร้อยปลายปลายถึงหลัก พันเศษเศษนะครับแล้วแต่ความสวยงามนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ โอกาสหน้าจะได้นำพระดีๆนะครับมาให้ท่านชมอีกนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ